สวัสดีค่ะ Good day guys ซา Tereza จากวันวรินทร์บ้านและที่ดินนะคะ วันนี้ซาพาทุกท่านมาชมโครงการบ้านสวยบ้านพลอยพลัสเฮาส์ค่ะ อยู่ในโซนบ้านนาคำถนนแม่ชีอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ บ้านหลังนี้อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะทำให้บรรยากาศดีมากๆเลยปลอดโปร่งค่ะ และนี่คือเป็นที่จอดรถของบ้านนะคะ จอดรถได้ถึง 2 คันค่ะ เป็นทางเข้ามานะคะ และนี่คือห้องโถงค่ะ ดูกว้างดูโล่งมากๆ เพราะเพดานยกสูงถึง 3.2 เมตรค่ะ และมีการเล่นไฟบนเพดานด้วยทำให้บ้านดูสดชื่นสดใสมีชีวิตชีวาขึ้นมาเลยค่ะ และด้านข้างก็จะเป็นประตูกระจกนะคะ ดีไซน์สวยเก๋น่ารักมากๆเลย เปิดไปสู่ระเบียงกระจกนั่นเองค่ะ บ้านหลังนี้มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว 2 ที่จอดรถและระเบียงนอกบ้านนะคะ นี่คือห้องนอนที่ 1 ค่ะ มีห้องน้ำในตัวค่ะ ห้องนอนกว้างมากๆเลยค่ะ และมีหน้าต่างกระจกหลายบานนะคะทำให้ห้องดูกว้างดูโล่งดูสว่างค่ะ และนี่คือห้องนอนที่ 2 ค่ะ และห้องนอนที่ 3 ค่ะ สำหรับห้องน้ำนะคะ ก็ดีไซน์สวยเก๋น่ารักมากๆเลยเป็นสไตล์มินิมอลกระเบื้องสวยงามค่ะ มีอุปกรณ์ให้ครบครันนะคะ พร้อมฝักบัวขนาดใหญ่เลยค่ะ และเอาใจคุณแม่บ้านด้วยเคาน์เตอร์ครัวที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ พร้อมซิงค์นะคะ แถมเตาแก๊สและฮูดดูดควันให้ด้วยค่ะ คุ้มมากๆเลย เมื่อออกมาข้างบ้านนะคะ ก็จะเป็นระเบียงกระจกค่ะ เป็นมุมพักผ่อนสำหรับตัวบ้านนะคะสำหรับจิบชากาแฟชมบรรยากาศสวยๆ รอบตัวบ้านนั่นเองค่ะ และมองอีกมุมนะคะ จากนอกบ้านค่ะ จะเป็นมุมระเบียงค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ มีพื้นที่สีเขียวรอบตัวบ้านเลยค่ะ มีสนามหญ้าให้นะคะ ทางหน้าบ้านและด้านข้างบ้านเลยค่ะ บ้านอยู่บนเนื้อที่ 71-84 ตารางวา ราคา 2.75 ถึง 2.95 ล้านบาทค่ะ มีทั้งหมด 7 หลังนะคะ จองไปแล้ว 1 หลัง เหลือแค่ 6 หลังเท่านั้นค่ะ และนี่คือการเดินทางนะคะ จากถนนเลี่ยงเมือง Ubon เพียงแค่ 1.2 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากถนนแม่ชีเพียงแค่ 300 เมตรนั่นเอง และอยู่ใกล้บขส.Ubon มากๆเลยค่ะ บ้านหลังนี้จัดเต็มมากเลยค่ะ เฟอร์นิเจอร์ของแถมถึง 12 รายการค่ะ ทั้งเครื่องทำน้ำอุ่น เคาน์เตอร์ครัวนะคะ ซิงค์ล้างจาน เตาแก๊สพร้อมฮูดดูดควันให้เลย พัดลมดูดอากาศ เฟอร์นิเจอร์ชุดใหญ่ 1 ชุด ถังเก็บน้ำ ปั๊มน้ำ มิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ ดูแลระบบกำจัดปลวกให้และจัดสวนสวย รอบๆบ้านให้ด้วยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าชมกับซ่าได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกันนี้เลยค่ะ 0821067536 ค่ะ For more information, please contact me, Teresa, at the number 0821067536 for phone line and WhatsApp. Thank you. สวัสดีค่ะ.